จากเรื่องของการลงทุนแล้วนะฮะพามาดูเรื่องของการทำประกันชีวิตกันบ้าง คนไทยเนี่ยถ้าย้อนกลับไป
เออ
5 ปีที่แล้ว ยังไม่ค่อยสนใจเรื่องของการทำประกันชีวิตมากเท่าไหร่
เดี๋ยวนี้สนใจแล้วก็ยอดการทำประกันชีวิตแล้วก็ประกันบ้านอะไรต่างๆแต่น้ำท่วมรู้สึกว่ามากขึ้นนะ
ครับ ครับแล้วก็มีหลายรูปแบบให้เลือก
ค่ะ
วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปวางแผนการทำประกันชีวิตกับกรุงเทพประกันชีวิตนะครับไปติดตามได้จากคุณฐานิตาบุญล่าครับ
เชิญค่ะ
ค่ะวันนี้กรุงเทพประกันชีวิตมีอะไรดีๆมานำเสนอบ้างคะ
โอ้ครับขอบคุณครับผมเชื่อว่าทิศทางการเดินของกรุงเทพประกันชีวิตชัดเจน 2-3 ปีที่ผ่านมาเราทำเรื่องการวางแผนการเงินนะครับแล้วก็ยังยืนหยัดทำเรื่องวางแผนการเงินอยู่
อืม แล้วมันยังไงอะคะพี่อู
แต่นี้ เฟยเชื่อไหมว่าคนทุกคนเนี่ย
ค่ะ
ที่ตัวพี่เองหรือเฟยเองก็ตามเนี่ยพี่ว่าทุกคนน่ะอยากมีความมั่นคงทางการเงินนะ
ใช่ค่ะ
แต่นี่ความมั่นคงทางการเงินเฟยคิดว่าหมายถึงอะไรอ่ะ
เนี่ยหนูยังค้นหาคำตอบอยู่เลยค่ะพี่อู๊ด
พี่ว่าความมั่นคงทางการเงินน่าจะหมายถึงเรามีเงินนะที่เพียงพอถูกไหม
อืมค่ะ
ที่ใช้ในวันนี้ และในอนาคตเพื่ออะไรเฟยหาเงินเพื่อ
ใช่ อ่า เนี่ยตอนนี้คือ มีเงินแต่ไม่รู้จะเอาไปต่อยอดยังไงค่ะพี่อู๊ด
โอ้ยพี่ว่าเริ่มต้นว่า ใช้วันนี้และใน อนาคตอย่างเพียงพอ
อืม
เรื่องปัจจัยสี่ก่อนดีไหมเฟย
ปัจจัยสี่นี้มันยังไงคะ
มีอะไรบ้าง
อ่า
มีบ้านมีอาหารมีเครื่องนุ่งห่มมีที่อยู่อาศัย
ใช่ค่ะ ใช่
ถ้าเรามีสี่อย่างนี้สำหรับตัวเราและครอบครัวเราทั้งวันนี้ในอนาคตเฟยว่าโอเคไหม
โอเคที่สุดแล้วค่ะถ้าครบสี่องค์ประกอบนี้
ถ้ามีสี่อย่างส่วนรถส่วนอื่นๆท่องเที่ยวมันก็เติมมาเสริมแต่งมาถูกไหมครับพี่ว่างั้นขั้นพื้นฐานจริงๆเราก็ควรจะมีสิ่งเหล่านี้มันเลยจำเป็นต้องมีเรื่องการวางแผนการเงินไงถูกไหมครับตอนนี้กลับมาตัวน้องเฟยเองวันนี้น้องเฟยบอกว่ามีเงินแล้วไม่รู้จะไปทำอะไร
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ อืม
นี่เกิดมานี่โชคดีนะ มีอย่างหลายคนนะไม่มีเงินนะเฟย ถูกป่ะงั้น
ค่ะ
เอาพูดถึงคนยังไม่มีเงินก่อนดีกว่านี้ทำยังไงให้มีเงินถูกไหม
อ่า ค่ะ
สิ่งแรกที่ควรทำคือบริหารเรื่องรายรับรายจ่ายถูกไหม
อืม
ทำบัญชีรายรับรายจ่ายเฟยว่าสำคัญป่ะ
ใช่ สำคัญมากเลยค่ะ เพราะบางทีถ้าเกิดเราใช้เงินไปเนี่ยเราไม่ได้จดไว้ กลับมาอีกทีเงินหายไปไหนไม่รู้ไม่รู้ที่มาที่ไปของ
แสดงว่า เต้นี่เฟยพูดคำพูดนี้ดีนะการทำบัญชีรายรับรายจ่ายไม่ใช่หมายความว่าทำให้เรารวยขึ้นนะไม่ใช่นะ
ค่ะ
แต่มันเพียงบอกเราว่าเราใช้จ่ายอะไรไปในอดีตถูกไหมเพื่อควบคุมหลังจากนั้นแล้วเมื่อเราควบคุมเรามีความสามารถในการหารายได้เราเหลือเงินออมถูกไหมเฟย
ใช่ค่ะ ค่ะ
คำถามที่เฟยถามพี่บอกว่าทำยังไงให้เงินออมมันออกดอกออกผลให้มันมีคุณค่าพี่ก็ต้องถามเฟยกลับว่าเฟยมีเป้าหมายชีวิตเรื่องอะไรบ้างถูกไหม
ใช่ค่ะ
ขอโทษครับเฟยมีครอบครัวยังครับ
อ๋อยังไม่มีค่ะตอนนี้
อ๋อเฟยมีเป้าหมายชีวิตอะไรในระยะสั้นระยะกลางระยะยาวเช่น
อย่างเช่นตอนนี้ก็ทำงาน
อยากได้อะไร
มีครบแล้วยกเว้นมีครอบครัวก็เลยต้องสร้างรากสร้างฐานไว้
อยากมีบ้านไหมบ้านมีแล้ว
มีแล้วค่ะ
อ๋อเงิน
กำลังเป็นหนี้เป็นสินเลย
อ๋อมีหนี้มีสินเรื่องบ้านด้วยได้วางแผนเกษียณอายุหรือยัง
ค่ะ ยังเลยค่ะ
อย่างไอ้ เรื่องท่องเที่ยวสนใจไหมเรายังโสดอยู่เนี่ย
ใช่มีความสนใจมากค่ะตรงนี้
สนใจ แล้วมีเรื่องอะไรอีกไหมที่เฟยน้องเฟยอยากมี
เรื่องของสุขภาพด้วยค่ะ
สุขภาพดูการดูแลสุขภาพเฟ
ใช่ค่ะ
ยเชื่อไหมทุกสิ่งทุกอย่างที่เฟยพูดเนี่ยเป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกคนปรารถนาที่จะมีนะแต่เฟยเชื่อไหมว่าสุดท้ายมันต้องมีเงินไงพี่บอก เงินมันต้องเพียงพองั้นเงินมันต้องรู้จัก
ใช่
เอานำเงินน่ะไปจัดสร
อืม
รให้มันมีประสิทธิภาพมาก
ใช
ผ่านกระบวน่การที่เรียกว่าการวางแผนการเงินไง
อืมแล้วทีนี้
วันนี้
แล้วทีนี้เราจะทำยังไงคะ
ถ้า สมมติว่า มองไปอีก 3-4 ปีน้องเฟย มีครอบครัว
ค่ะ
น้องเฟยมีลูก สิ่งที่น้องเฟยห่วงมากที่สุดวันนั้นคืออะไรรู้ป่ะคือใคร
ก็คือน่าจะเป็นเรื่องของการศึกษาของลูก
ก็ห่วงลูกอ่ะ
ใช่ค่ะ
พี่ว่าคนทุกคนห่วงลูกงั้นน่ะ งั้นการวางแผนการศึกษาน้องเฟยว่าจำเป็นไหม
มันจำเป็นมากเลยค่ะเพราะว่ามันสื่อไปถึงอนาคตของลูกเราด้วย
ใช่ทุกคนก็อยากที่ว่าพ่อแม่ทุกคนน่ะสู้เพื่อลูกอยู่แล้วแหละ
ค่ะ
พ่อแม่ทุกคนอยากให้ลูกประสบความสำเร็จพ่อแม่ทุกคนอยากให้ลูกได้ดีถูกไหมงั้นการที่จะให้ลูกได้ดีประสบความสำเร็จมันก็ต้องวางแผนให้ลูกถูกไหมฮะ
อืม ใช่ค่ะ
งั้นการที่เราจะวางแผนการศึกษาที่ดีให้กับลูกได้เนี่ยพี่เชื่อว่า เราต้องค้นหาความเก่งของลูกก่อนนะน้องเฟย
อืมค่ะ
นะครับการที่เราจะค้นหาความเก่งของลูกได้เนี่ยพี่อยากให้เพื่อนพี่คนหนึ่งเพื่อนร่วมงานพี่คนหนึ่ง
อืม
ซึ่งเป็นคุณแม่เอง แล้วก็เป็นที่ปรึกษาทางการเงินของเทพประกันชีวิตด้วย
อ๋อ นี่ก็ดีเลยสิคะ
พี่ว่าเขาอาจจะให้คำแนะนำได้ดีกว่าพี่นะเราก็
ค่ะ
น้องเฟยอาจจะลองมีโอกาสลองคุยกับเขาดูนะครับครับผม
โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวขอไปถามพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อพี่ตาลชื่อพี่ตาลเนาะโอเคครับ
พี่ตาล โอเคค่ะเดี๋ยวไปขอคำปรึกษาจากพี่ตาล
น่าจะดีครับโอเคนะครับ
ค่ะ ค่ะเมื่อสักครู่ได้คุยกับพี่อู๊ดมาบ้างแล้ว ค่ะตรงนี้เดี๋ยวขอถามพี่ตาลเรื่อง การวางแผนการศึกษาเนี่ยมันจะเริ่มต้นยังไง
จริงๆแล้วนะคะสำหรับการวางแผนการศึกษาเนี่ยเรื่องแรกเลยถ้าเป็นไปได้สำหรับเราที่เป็นคุณพ่อคุณแม่นะคะก็คงต้องดูความเก่งของลูกก่อนคือเราดูว่าลูกเราอ่ะเก่งด้านไหนถนัดด้านไหนหลังจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็ถึงจะเริ่มที่จะเริ่มสนับสนุนเขานะคะในด้านที่เขาเก่งเพราะว่าสิ่งที่เขาเก่งเขาจะทำได้ดีนะคะแล้วถัดมาเนี่ยสิ่งที่ตามมาก็คือในเรื่องของ เราต้องคิดแล้วว่าเราอยากให้เขาเรียนถึงระดับไหนนะคะอย่างปัจจุบันนี้ค่ะปริญญาตรีอาจจะไม่เพียงพอละถูกไหมคะก็เราต้องเริ่มคิดละต้องปริญญาโทแล้วนะสำหรับลูกซึ่งเป็นขั้นต่ำแต่พอปริญญาโทเนี่ย ก็ต้องมีคำถามต่อมาอีกอะค่ะว่าปริญญาโทของเราลูกเราจะแค่ในประเทศพอไหมหรือว่าจำเป็นจะต้องไปเรียนต่างประเทศไหมนะคะพอเราเลยได้2คำถามแล้วนะคะในใจว่าลูกอาจจะต้องจบปริญญาโทนะนะคะโอเคจบในประเทศก็ได้เราก็เริ่มมาดูค่าใช้จ่ายแล้วล่ะค่ะว่าค่าใช้จ่ายที่เราจะต้องเริ่มเตรียมเนี่ยควรจะต้องมีอะไรบ้างนะคะในแต่ระดับชั้นตั้งแต่อนุบาลประถมมัธยมปริญญาตรีนะคะแล้วต่อด้วยปริญญาโทค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่เราควรจะต้องมีให้ลูกเราเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ
เดี๋ยวขอถามพี่ตาลนิดนึงว่าอายุเท่าไหร่คะที่เราจะเริ่มสังเกตลูกว่ามีความชอบทางด้านไหน
ค่ะ ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยมันก็จะเริ่มตั้งแต่อายุประมาณขวบ2ขวบเนี่ยเริ่มจะดูได้แล้วนะคะมันก็จะมีทางสถาบันบางสถาบันที่เขาสามารถค้นหาให้ได้ว่าลูกของเราเนี่ยเก่งด้านไหนนะคะแล้วเราก็สนับสนุนเพิ่มเติมเข้าไปในด้านนั้นๆนะคะ
ต่อเลยค่ะพี่ตาล
ค่ะแล้วถ้าเรามาต่อเรื่องทุนการศึกษากันต่อเนาะหลังจากที่เราคุยกันว่าเราพอจะรู้แล้วว่าลูกเราเนี่ยอยากให้เรียนถึงระดับไหนแล้วค่าใช้จ่ายแต่ละระดับมูลค่าเท่าไหร่นะคะเอกชนไหมหรือว่า รัฐบาลก็ได้นะคะพอเริ่มมีตัวเลขในใจเนี่ยเราก็ต้องเริ่มคิดแล้วว่าเอ๊ะแล้วนะตอนนี้ลูกเราอายุเท่าไหร่ ถูกไหมคะลูกเราอยู่อนุบาลไหมหรืออยู่ประถมนะคะแล้วก็คำนวณละ ค่าใช้จ่ายพอได้เงินก้อนออกมาแล้วเราต้องเก็บให้ลูกอย่างไรล่ะ ถึงจะเพียงพอกับค่าใช้จ่ายที่จะเกิดในอนาคตเพราะตรงนี้เกิดแน่ๆถูกไหมยังไงลูกเราต้องเรียนแน่ๆนะคะเราค่อยมาหาวิธีต่อว่าพอเราได้เงินก้อนที่เราต้องเก็บละแล้วเราจะเก็บยังไง แต่ประเด็นที่สำคัญอีกประเด็นหนึ่งเนี่ยมันจะมีในเรื่องของว่าแล้วถ้าเราเกิดไม่อยู่ล่ะ เนาะเกิดโชคร้ายเป็นอะไรขึ้นมาอาจจะด้วยการเจ็บป่วยหรือว่าเสียชีวิตก็ตามนะคะทำยังไงกับเงินก้อนที่เราจะเตรียมไว้ให้ลูกสำหรับการศึกษา นะคะ
เอาละค่ะเมื่อเราทราบถึงวิธีการเขาเรียกว่าวิธีการอะไรดี
ค่ะ
วิธีการดู
เหมือนกับ ใช่เหมือนหาค่าใช้จ่ายก่อนหาค่าใช้จ่ายเตรียมแผนก่อนว่าถ้าลูกเราจะเรียนจบสักระดับหนึ่งเนี่ยจะต้องมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่หลังจากนั้นก็เริ่มมาวางแผนการเก็บออมแล้วก็ทำแผนในเรื่องของความคุ้มครองชีวิตเราไปด้วยเพราะว่าถ้าเราไม่อยู่เนี่ยพี่เชื่อว่าคนเป็นพ่อคุณแม่เนี่ยยังไงเราก็อยากให้ลูกเราเนี่ยจบตามระดับที่เราคาดหวังไว้ถึงแม้เราจะอยู่ไม่อยู่เขาก็ควรจะต้องมีการศึกษาติดตัวเพื่ออนาคตของเขานะคะ
เสร็จจากเรื่องของการวางแผนการออมแล้วค่ะ ทางกรุงเทพประกันชีวิตเนี่ยมีผลิตภัณฑ์อะไรดีมารองรับตรงนี้บ้างคะ
มีแน่นอนค่ะนะคะ
ครับก็อย่างของบริษัทเราตอนนี้นะครับที่มีความผลิตภัณฑ์เพื่อมารองรับในเรื่องของ การศึกษาของบุตรนะครับสำหรับผู้ปกครองเนี่ยก็จะมีตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับก็คือแผน BLA พร้อมชัวร์เพื่อการศึกษา 10/5 นะครับโดยตัวนี้เนี่ยก็สามารถตอบโจทย์ในเรื่องของการเก็บเงินนะครับผู้ปกครองเนี่ยสามารถเก็บเงินได้แน่นอนตามแผนที่เราวางไว้ว่าจะต้องมีเงินเก็บไว้ให้ลูกเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่นะครับไม่ว่าในระหว่างทางเนี่ยจะเกิดเหตุอะไรกับตัวลูกค้าเกิดขึ้นนะครับโดยแผนอันนี้เนี่ยคร่าวๆก็คือว่าแผน 10/5 เนี่ยระยะเวลาชำระเบี้ยประกันเนี่ยนะครับก็คือ 5 ปี นะครับแล้วก็จะให้ความคุ้มครองเนี่ย10 ปี นะครับโดยความคุ้มครองที่จะได้เนี่ยแบ่งเป็น 3 เรื่องหลักๆนะครับอย่างแรกเลยก็คือในเรื่องของคุ้มครองโรคร้าย นะครับแล้วก็อย่างที่ 2 ก็คือในเรื่องของคุ้มครองทุพพลภาพ นะครับแล้วก็อย่างสุดท้ายก็คือคุ้มครองในเรื่องของความคุ้มครองชีวิต นะครับโดยโรคร้ายที่เราคุ้มครองเนี่ยก็แบ่งเป็น 50 โรคร้ายแรง นะครับโรคร้ายแรงที่ดังๆเลยเนี่ยแน่นอนคุ้มครองอยู่แล้วก็คือในเรื่องของโรคมะเร็ง นะครับก็หมายความว่าถ้าในระหว่างทางนะครับที่ ลูกค้าชำระเบี้ยประกัน 5 ปีตรงนี้เนี่ยเกิดตรวจเจอโรคร้ายนะครับแน่นอนว่าบริษัทเนี่ยจะจ่ายทุนประกัน 100% ให้กับตัวลูกค้าก่อน นะครับแล้วที่สำคัญสุดเลยก็จ่ายทุนประกันให้แล้วบริษัทยังส่งเบี้ยประกันต่อให้อีกด้วย นะครับจนครบสัญญา 5 ปี นะครับแล้วก็แน่นอนว่าถ้าไม่เกิดอะไรขึ้นครบปีที่ 10 ลูกค้าก็ยังได้อีก 100% ของ เบี้ยประกันที่ส่งไปคืนอีกด้วย นะครับ ส่วนที่ 2 ก็คือคุ้มครองในเรื่องของทุพพลภาพ นะครับในระหว่างทางเหมือนกัน 5 ปีตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดตกเป็นบุคคลทุพพลภาพบริษัทจะมีเงิน 100% ของทุนประกันเนี่ยจ่ายให้กับลูกค้าก่อน นะครับและส่งเบี้ยประกันต่อให้อีกจนครบ 5 ปี นะครับและแน่นอนว่าพอครบสัญญา 10 ปีก็ยังมีเงินก้อนที่เป็นทุนการศึกษาให้กับบุตรอีกด้วย
ค่ะ
นะครับเท่ากับแบบประกันอันนี้เนี่ยได้ความคุ้มครองไปที่ 300% ถูกไหมครับก็คือว่าอย่างแรกเลยโรคร้ายแรง อย่างที่ 2 ทุพพลภาพ อย่างที่ 3 คุ้มครองชีวิต นะครับแล้วก็อย่างสุดท้ายถ้าไม่เกิดอะไรขึ้น ครบ 10 ปีตรงนั้นเงินที่ลูกค้าฝากมาทั้งหมดได้คืนนะครับพร้อมกับผลตอบแทน นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยล็อกไว้ชัวร์ๆเลยว่าอย่างไงก็ตามถึงปีที่ 10บุตรจะมีเงินเพื่อศึกษาแน่นอนนะครับ
อย่างนี้เราควรจะเริ่มทำ ในโปรแกรมนี้ตั้งแต่บุตรของเราลูกของเราเนี่ยอายุเท่าไหร่อะคะ
ก็ตรงนี้ต้องขึ้นอยู่กับเป้าครับก็คือว่าแรกเกิดทำได้ไหม ตรงนี้เนี่ยเวลาทำเนี่ยคือทำชื่อผู้ปกครองนะครับถ้าเราทำตั้งแต่แรกเกิดเลยเนี่ยมันจะไปครบสัญญาก็คือตอนบุตรอายุประมาณ10 ขวบ นะครับ10 ขวบก็อยู่ประมาณป.4 นะครับซึ่งแน่นอนว่าถ้าเริ่มทำเนี่ยแน่นอนป.4 บางคนอยากให้ลูกเรียนในเรื่องของนานาชาติหรือว่ามีเป้าหมายที่อยากให้เรียนที่ดีกว่านั้นนะครับคือผมมองว่ามันวางแผนได้ทุกๆวัยเลยนะครับบางคนอาจจะทำตอนลูกอายุ เพื่อจะให้เรียนม.1 ก็คืออายุ 13 นะครับก็คือทำตอนลูกประมาณ 3 ขวบก็คือเริ่มเข้าโรงเรียนนะครับหรือบางคนทำตอนลูกอายุ 13 ทำเพื่อ สำหรับเรียนปริญญาโท ก็สามารถได้เหมือนกันนะครับทุกๆวัยสามารถทำได้ นะครับ
คือถ้ามีทางคุณผู้ชมสนใจเนี่ยทางกรุงเทพประกันชีวิตเองก็มีพนักงานที่คอยที่จะแนะนำด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับเรามีทางที่ปรึกษาทางด้านการเงินนะครับคอยให้คำแนะนำโดยตรงนี้เนี่ยสามารถติดต่อโดยตรงผ่านที่ปรึกษาการเงินที่ท่านรู้จักนะครับหรือไม่ก็คือติดต่อผ่านบริษัทก็ได้เหมือนกันนะครับ
มีช่องทางอื่นอีกไหมคะ
ช่องทางอื่นก็คือว่าง่ายๆตอนนี้เลยก็กริ้งครับโทรศัพท์หรือว่าจะศึกษาจากทางเว็บไซต์บริษัทนะครับ www.bla.co.th นะครับตรงนี้ก็มีข้อมูลให้เหมือนกัน
ค่ะ ตรงนี้เรียกได้ว่าเข้าถึงได้ง่ายด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะสามารถวางแผนเพื่ออนาคตของลูกได้ด้วย
ใช่ครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับผม
ตาลแล้วก็พี่ไตนะคะขอบคุณทั้งสองท่านเลยค่ะ
ครับผม ครับขอบคุณครับ
โอ้โหวันนี้นะคะก็เรียกได้ว่ามาครั้งเดียวได้ข้อมูลความรู้ครบครันเลยก็ต้องขอขอบคุณพี่อู๊ดแล้วก็ทีมงานทางกรุงเทพประกันชีวิตนะคะที่มาให้ข้อมูลดีๆทั้งคุณผู้ชมรายการนะคะที่กำลังชมอยู่ด้วยค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ